คำถามจากคุณกระแตถามว่า สวัสดีค่ะ อาจารย์อุบลคะขอสอบถามว่าคนที่ฟอกไตไปแล้ว เจ็ดถึงแปด ครั้งเองนะคะ เพิ่งเริ่มฟอกไป เจ็ดถึงแปด ครั้งเอง สามารถหยุดฟอกไตได้ไหม และที่สำคัญที่สุด สามารถหาสมุนไพรดื่มได้ไหม อาจารย์แบ่งเป็นสองคำถามคำถามแรกก็คือ คุณฟอกไตไป เจ็ดถึงแปด ครั้ง มีโอกาสหยุดฟอกแล้วหายเป็นปกติได้หรือไม่ ยืนยันตรงนี้เลยนะคะ คนที่ฟอกไตไปแล้ว แม้แต่ครั้งเดียว ถ้าไตดีขึ้น ก็สามารถหยุดได้ และถ้าคุณฟอกไป เจ็ดถึงแปด ครั้งอาทิตย์หนึ่งแค่ สาม ครั้ง คุณฟอกไปเพียงแค่ สองสาม อาทิตย์ คุณมีโอกาสที่จะฟื้นฟูได้และหายขาดได้ค่ะ อาจารย์เห็นกรณีตัวอย่าง ซึ่งเป็นคนไข้ที่อย่างเช่น เป็นโรคไตวายแบบเฉียบพลัน คนที่เป็นโรคไตวายอย่างเฉียบพลันเนี่ยท่านผู้ชมเชื่อไหมคะว่าพอฟอกไตปุ๊บดีขึ้นเลย แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องฟอก แต่ขอให้ได้ฟอกก่อนในช่วงแรก คนที่เสียเสียเลือดมากๆ คนที่ช็อกน็อกหรือคนที่เป็น heat stroke หรือคนที่เป็นอะไรก็ตาม ซึ่งอาจารย์บอกเลยว่าไตวายสามารถ